หน่วยที่ 1 จำนวนธรรมชาติ จำนวนธรรมชาติหมายถึงจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับ เช่น 1 2 3 4 แต่ในกรณีนิยามในรูปแบบของหลักการในเชิงเศรษฐศาสตร์ วิทยาการคำนวณกล่าวว่า ศูนย์เป็นจำนวนธรรมชาติตัวแรก หมายความว่าจำนวนธรรมชาติคือจำนวนเต็มไม่เป็นลบ จำนวนธรรมชาติ เป็นจำนวนที่เกิดขึ้นในทางธรรมชาติ โดยธรรมดา ชัดเจน ไม่ซับซ้อน จำนวนไม่เป็นลบทั้งหมดอาจเขียนเป็นเซตของจำนวนธรรมชาติโดยใช้สัญลักษณ์ n ซึ่งสามารถกำหนดได้สองรูปแบบดังนี้ วงเล็บเปิด a บวก b วงเล็บปิด บวก c เท่ากับ a บวก วงเล็บเปิด b บวก c และวงเล็บเปิด ab วงเล็บปิด c เท่ากับ a วงเล็บเปิด b c กฎที่น่าสนใจมีดังนี้ กฎเอ็กโซเซียทีฟของการคูณและบวก คือ วงเล็บเปิด a บวก b วงเล็บปิด บวก c เท่ากับ a บวก วงเล็บเปิด b บวก c วงเล็บปิด และวงเล็บเปิด ab วงเล็บปิด c เท่ากับ a วงเล็บเปิด bc วงเล็บปิด กฎคอมมิวททีฟของการคูณและการบวก คือ a บวก b เท่ากับ b บวก a และ ab เท่ากับ ba กฎดิสทริบิวทีฟ คือ a วงเล็บเปิด b บวก c เท่ากับ ab บวก ac กฎแอดดิทีฟไอเดนทิตี้ของศูนย์และมัลทิพลิเคทีฟไอเดนทิตี้ของหนึ่ง คือ a บวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวก a เท่ากับ a และ a x หนึ่งเท่ากับหนึ่ง a x a เท่ากับ a กฎแอดดิทีฟอินเวอร์สลบ a สำหรับจำนวนเต็มใดๆ a คือ a บวก วงเล็บเปิดลบ a วงเล็บปิด เท่ากับวงเล็บเปิดลบ a วงเล็บปิดบวก a เท่ากับศูนย์
จำนวนคู่จำนวนคี่ จำนวนคู่ คือจำนวนที่หารด้วยสองลงตัว ไม่มีเหลือเศษ เช่น -34 -6 0 และ 68 ให้ดูที่หลักหน่วยขวาสุด ถ้าเลขในหลักหน่วยมีค่าเป็น 0 2 4 6 8 สรุปได้เลยว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคู่ จำนวนคี่ คือจำนวนที่หารด้วยสองไม่ลงตัว มีเหลือเศษ เช่น -31 -5 11 และ 743 ค่ะ จำนวนคี่ ถ้าเลขในหลักหน่วยมีค่าเป็น 1 3 5 7 9 ก็สรุปได้เลยว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคี่ โดยเลขในหลักอื่นจะมีค่าเท่าใดก็ได้ สมบัติเกี่ยวกับจำนวนคู่ การบวก คู่บวกคู่จะเท่ากับคู่ คู่บวกคี่จะเท่ากับคี่ คี่บวกคี่จะเท่ากับคู่ การลบ คู่ลบคู่จะเท่ากับคู่ คู่ลบคี่จะเท่ากับคี่ คี่ลบคี่จะเท่ากับคู่ การคูณ คู่คูณคู่จะเท่ากับคู่ คี่คูณคู่จะเท่ากับคู่ คี่คูณคี่จะเท่ากับคี่ การหาร ผลที่ได้อาจไม่ใช่จำนวนคู่หรือจำนวนคี่ก็ได้
ตัวประกอบของจำนวนนับ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับที่เรากำหนดให้ได้ลงตัว เช่น A จะเป็นตัวประกอบของ B ก็ต่อเมื่อ B หารด้วย A ลงตัว ตัวอย่างคือ 30 หารด้วย 6 ลงตัว แสดงว่า 6 เป็นตัวประกอบของ 30 ในขณะที่ 30 หาร 4 ไม่ลงตัว แสดงว่า 4 ไม่เป็นตัวประกอบของ 30 ค่ะ
ตัวประกอบร่วม ตัวประกอบร่วมเรียกอีกอย่างว่าตัวหารร่วม ตัวประกอบร่วมหมายถึง จำนวนที่สามารถหารจำนวนนับที่กำหนดให้ได้ตั้งแต่สองจำนวนลงตัว ขั้นตอนในการหาตัวประกอบร่วม 1. หาตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้ 2. พิจารณาตัวเลขว่าตัวประกอบในข้อหนึ่งซ้ำกันหรือไม่ 3. นำตัวประกอบที่ซ้ำกันเป็นตัวหารร่วมค่ะ
จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ คือ จำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งและมีตัวประกอบเพียงสองจำนวน คือ หนึ่งและตัวมันเอง เช่น สองมีตัวประกอบสองตัว คือหนึ่งและสอง สามมีตัวประกอบสองตัว คือหนึ่งและสาม ห้ามีตัวประกอบสองตัว คือหนึ่งและห้าค่ะ วิธีการหาจำนวนเฉพาะ โดยมีโจทย์อยู่ว่า 331 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เริ่มด้วยการประมาณค่ารากที่สองของ 331 จะได้ประมาณ 18 จากนั้นเริ่มเอาจำนวนเฉพาะไปหาร 331 โดยเริ่มจาก 2 3 5 7 ไปเรื่อยๆ แต่พอเราลองไปจนถึง 17 แล้ว ยังไม่มีจำนวนเฉพาะใดหาร 331 ลงตัว ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า 331 เป็นจำนวนเฉพาะ โดยไม่ต้องลองเอาจำนวนเฉพาะอื่นไปหาร 331 อีกค่ะ จำนวนเฉพาะ 1 ถึง 100 มีทั้งหมด 25 ตัว ดังนี้ 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 ค่ะ ตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะคือ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ เช่น 35 ตัวประกอบของ 35 คือ 1 5 7 และ 35 โดยที่ 5 และ 7 คือจำนวนเฉพาะ ดังนั้น 5 และ 7 จึงเป็นตัวประกอบเฉพาะของ 35 ค่ะ
ตัวหารร่วมมาก ตัวหารร่วมมากหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปลงตัว ตัวหารร่วมอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวประกอบร่วม ตัวอย่างเช่น จงหาตัวหารร่วมของ 12 และ 18 ตัวประกอบของ 12 คือ 1 2 3 4 6 12 ตัวประกอบของ 18 คือ 1 2 3 6 9 18 ดังนั้นตัวประกอบร่วมของ 12 และ 18 คือ 1 2 3 และ 6 ค่ะ ตัวอย่างของตัวหารร่วมมาก 9 จำนวนที่หาร 9 ได้ลงตัวคือ 1 3 9 21 จำนวนที่หาร 21 ได้ลงตัวคือ 1 3 7 21 39 จำนวนที่หาร 39 ได้ลงตัวคือ 1 3 23 69 จะเห็นได้ว่าตัวหารร่วมของจำนวนนับ 9 21 39 คือ 1 และ 3 ค่ะ
ระบบเลขโรมัน ประมาณ 100 ถึง 300 ปีก่อนคริสตศักราช ชาวโรมันได้นำตัวหนังสือกรีกมาดัดแปลงเป็นเลขโรมัน ตัวเลขโรมันใช้สัญลักษณ์พื้นฐาน 7 ตัวคือ ตัว I เท่ากับ 1 ตัว V เท่ากับ 5 ตัว X เท่ากับ 10 ตัว L เท่ากับ 50 ตัว C เท่ากับ 100 ตัว D เท่ากับ 500 ตัว M เท่ากับ 1,000 หลักการเขียนเลขโรมัน 1. สัญลักษณ์แต่ละตัวเขียนเรียงกันได้ไม่เกิน 3 ตัว 2. เรียงกันโดยใช้หลักการเพิ่มเรียงลำดับจากมากไปน้อย เช่น vi แทน 5 บวก 1 เท่ากับ 6 xv แทน 10 บวก 5 เท่ากับ 15 dclx iii แทน 500 บวก 100 บวก 50 บวก 10 บวก 3 เท่ากับ 663 3. ใช้หลักการลดที่ที่มีค่าน้อยไว้ข้างหน้าตัวเลขที่มีค่ามาก เช่น iv แทน 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 ix แทน 10 ลบ 1 เท่ากับ 9 xl แทน 50 ลบ 10 เท่ากับ 40 4. การเขียนจำนวนที่มีค่ามาก ๆ ให้ใช้เครื่องหมายขีด เขียนบนสัญลักษณ์พื้นฐาน 6 ตัว คือ v x l c d m โดยสัญลักษณ์ใหม่จะมีค่าเป็น 1,000 เท่าของตัวเลขเดิม เช่น v จะมีค่าเป็น 5,000 x จะมีค่าเป็น 10,000 L จะมีค่าเป็น 50,000 C จะมีค่าเป็น 100,000 D จะมีค่าเป็น 500,000 และ M จะมีค่าเป็น 1 ล้าน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พวกเราหวังว่าการนำเสนอในวันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ